เป็นจังไดจ้าพี่น้องจ้าผลงาน หลังจากปลูกลงไปวันที่สิบหกตุลา สองห้าหกหกพี่น้องจ๋าอ่ะเอายกป้ายขึ้นมาให้เบิ่ง ถึงแดด เปื่อยเบ่ล่ะพี่น้อง สิบหกตุลาสองห้าหกหกถ้าผู้ใดติดตามตั้งแต่เฮ็ดแปลงตั้งแต่เริ่มปลูกก็สิเห็นว่า ตั้งแต่ปลูกมาเป็นจังไดดินเป็นจังไดล่ะก็ปรับปรุงจังไดเปลี่ยนแปลงจังไดก็สิเห็น วิวัฒนาการของการเติบโตของถั่วผักฟักยาว แบบไร้ค้างพี่น้องจ๋าอยู่ในแปลงนี้แปลงอิฐที่ลาปลูกไว้ตั้งแต่มือเริ่มปลูกนะคะ ผ่านมาแล้วเดือนหนึ่งกับอีกเอ่อ มื้อนี้วันที่เท่าใด เดือนครึ่งล่ะพี่น้องประมาณสี่สิบห้ามื้อเนาะน่าสิได้ ถ้าจำบ่ผิดบ่สั่นพี่น้องกะลองคำนวณเบิ่งตั้งแต่วันที่สิบหก ตุลาสองห้าหกหกมาฮอดมื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ดอ่าพฤศจิกายนนะคะสองห้าหกหก ตอนนี้ สิ่งที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงหน้าเป็นเรื่องจริงพี่น้อง เป็นเรื่องจริงบ่แม่นเรื่องสมมุติ แล้วก็บ่ได้ตัดต่อใดๆทั้งสิ้น จากที่นอนลุ่มเล่าเต็ม เฮาก็ขยันหมั่นเพียรในการส่องการเก็บออกนะคะพี่น้องจ๋าทุกๆคืนทุกๆแลงเฮาสิมาไต่หนอนนะคะหนอนนี่ส่วนมากจะเป็นหนอนผีเสื้อ เป็นหนอนผีเสื้อที่จะมารบกวนที่จะมากินพี่น้องจ๋า ให้พี่น้องเบิ่งกันชัดๆนะคะจากมือนั่นมาหอดมือนี่อุ้ยพี่น้องจ๋า เป็นตาสะออนซ้ำใด พูน่ะหน่วยห้วย คักแน่กระดอกกระเดือพี่น้องต้นที่เพิ่นออกหน่วยก่อนตอนนี้ หน่วยเพิ่นก็ ใหญ่แล้วตึงแล้วนะคะนี่ หลายคนเพิ่นว่าย่านมันแข็งมันหยาบสังเกตเบิ่งหน่วยเด้อจ้ะพี่น้องจ้าถั่วพันธุ์นี่เป็นถั่วพันธุ์สีขาวฝักยาวนะคะ หน่วยใหญ่หน่วยยาวหน่วยสีขาวบ่แข็งเด้อจ้ะเด้อกรอบบ่หยาบกินแล้วบ่เป็นเสียน หลายคนเข้าใจผิดเพิ่นบอกว่าถั่วพุ่มมันต้องเป็นแบบสั้นๆแล้วก็หน่วยแข็งสีเขียวบ่แม่นเด้อจ้ะคนละสายพันธุ์นะคะ ก็คือจะอธิบายพี่น้องฟังบางคนเพิ่นสับสนแล้วก็บ่เข้าใจนะคะ ถั่วพันธุ์นี่เป็นสีขาวหน่วยใหญ่หน่วยยาวนะคะสังเกตเบิ่งหน่วยก็ได้พี่น้องจ๋า พุ่นนะ สังเกตเบิ่งหน่วยเลย สีขาวจ้ะม้วนที่ออกก่อนก็โวบไปพี่น้องจ๋า ตาสะอ่อนคือหยังนี่ มีผู้ใดมีคำถามหยังเกี่ยวกับถั่วพุ่มฝักยาวเกี่ยวกับ การปลูกก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะคะอีหลายินดีกับแบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์การปลูก เพื่อที่จะให้พี่น้องเฮาได้ปลูกกินนะคะปลูกกินปลูกขายได้เบิดนี่ค่ะ ใครอยากหูอยากทราบ เกี่ยวกับการปลูกเกี่ยวกับการดูแล ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ อีหลากะสิหู อีหลาหาอีหลาหูกะสิยินดีตอบทุกคำถามนะคะ พี่น้องจ๋า การกำจัดหนอนนี่ล่ะกะบอกวิธีไปแล้วนะคะ มัน อ่า ซองแล้วก็เบิงไต่แง่งบางเทื่อเฮาใส่สารเคมีก็ได้คือกันนะพี่น้องแต่ว่าอีหลานนี่จะหลีกเลี่ยงได้ก็จะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็สิใส่เป็น พวกอ่าน้ำมักอย่างเส้นอันที่เห็นอยู่ตรงงานนี่ก็คือน้ำอ่า น้ำส้มควันไม้พี่น้องจ๋าน้ำส้มควันไม้ นะคะ หลายมือบ่ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งที่ละพี่น้องเป็นตาอันซ้อนคือกัน แปลงนี่น่ะแปลงฟังนี่น่ะฟังที่ลาชีตรงนี้ บ่ค่อยออกดอกหลายบ่ค่อยงามบ่งามซ้ำอ่า บ่งามซ้ำแปลงฝั่งขวามือ ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ตาสะออนพี่น้องจ๋า มื้อนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเพียงซ้ำนี้ ถ้าผู้ใดสงสัยหยังหรือว่าอยากรู้หยังกะ สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะคะ ก็จะมาเฮ็ดคลิปตอบที่ละคอมเมนต์นะคะสามารถกดติดตามไว้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า